ไปแล้วครับฝั่งโน้นครับ รถดำนา ตั้งถาวรเกษตรภัณฑ์ ควบผู้ควบคุมก็คือ เสียเชี่ยว นะครับ รถดำนาคูโบต้าเก่าญี่ปุ่น ขนาดการปักดำครับหกแถวครับ ส่วนคันนี้ครับผู้ควบคุมก็คือช่างคมสุดหล่อ ขนาดการปักดำห้าแถว ขายต่อในสภาพมือสองทั้งคู่นะครับคันนี้ห้าแถวสี่หมื่นห้า ส่วนหกแถว ห้าหมื่นห้า ติดต่อบริษัทตั้งถาวรเกษตรภัณฑ์ได้เลยครับบ้านศาสตร์ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ออกทำการปักดำ พันธุ์ข้าว หอมมะลิร้อยห้า ปากทางบ้านกระเบื้องตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เติมต้นกล้าครับ ลำเลียงต้นกล้า เนื้อที่ยี่สิบไร่ ที่จะทำการปักดำตรงนี้ครับ เนื้อที่ทั้งหมดสามสิบไร่ ปักดำเสร็จไปแล้วสิบไร่เหลือยี่สิบลุยแล้วครับเชี่ยวนรงค์ไปก่อนแล้ว แทรกเตอร์คูโบต้าเนี่ยก็กำลัง วิ่งตีดินอยู่ทั้งคู่ครับสองคัน ไปแล้วครับ ลุย โอ้มีเอียงครับมีเอียงมีเสียว อย่าติดลมนะ เดี๋ยวตามไปดูครับคันนี้จะเข้าไปปักดำข้างใน นาด้านข้างนี่ก็จะเป็นนาปีนะครับ นาปีตัวนี้ก็นาปีเหมือนกันที่กำลังจะปักดำเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้แกทำนาปังครับ แล้วเพิ่งจะเกี่ยวออกไป ส่วนนาปี โดยข้าวส่วนใหญ่นะครับ กำลังออกรวงเลยครับเนี่ย ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว คาดการว่าเร็วๆนี้ ฝั่งนี้ได้เกี่ยวฝั่งนี้ก็จะข้าวก็จะโต นะครับ ลุยเข้าไปลุยเข้าไป นาแปลงใหญ่ๆอย่างนี้มันวิ่งสบายเลยครับ แล้วก็เป็นงานสุดท้ายในรอบปีด้วยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทีมงานตั้งถาวรเกษตรภัณฑ์เนี่ย จบจากตรงนี้ ก็โน่นเลยครับ รอปีหน้า อัตราค่าบริการนะครับเนื้อไร่ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ เฉพาะการปักดำนะครับ พันธุ์ข้าวนี่ของเจ้าของนา ใช้เพียง แปดถึงเก้า กิโลต่อไร่เท่านั้นเองครับถือว่าประหยัดมาก เพราะพันธุ์ต้นข้าว สิบห้าถึงยี่สิบ วันครับก็สามารถนำออกมาปักดำได้ แปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ไปแล้วก็จะกลับ ยาวไปยาวไป เหลืออีกเยอะครับ อากาศก็ร้อนเหลือเกิน สู้ๆนะช่างคม พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ อากาศร้อนมาก ไม่ไหวแล้วต้อง หลบไปพักร้อนก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ